ไม่สู้ก็ต้องสู้อ่ะ
แต่มียังมีแบบว่าให้ได้ผ่อนก็โอเคนะหนูว่า
เออ สู้สู้ แต่ยามเดือดร้อนมามันก็เป็นประโยชน์อ่ะประกันอ่ะมันรีออกมาใช้ได้อ่ะ
ค่ะ
อืม ทำไว้เล่นหนักๆก็ยัง เอาออกมาใช้มาหมุนได้ ทนทนทนเดี๋ยวถ้าไทยพาณิชย์ครบสัญญามันก็ยังได้เงินก้อนอ่ะก็ต้องทนเอา
หนูก็เนี่ยรอรถเหมือนกันสองอีกปีหนึ่ง2 ปีปีนี้แหละ
จ้ะ
ก็ค่อยโล่งหน่อยเพราะว่ามัน
ไม่เป็นหนี้มันก็ไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่คนรวยอ่ะเออมัน
ไม่ได้สักทีใช่ค่ะมันก็ต้องผ่อนทุกอย่างมันก็ต้องผ่อนแหละ
เออ ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดอ่ะมันต้องดิ้นรนอ่ะถึงจะมีได้ดีขนาดนี้พ่อคุณแล้วมีทั้งบ้านทั้งรถมีทั้งทรัพย์สิน
เนาะจริงๆนะ
อืม
ถ้าอยู่กับที่มันก็ไม่ไปไหนเลยอะค่ะมันต้องมีภาระให้จี้ตูด พอมีเราก็จะเดือดร้อนอ่ะนะ ต้องหาไง